พี่เด่นถ้า ประสบความสำเร็จก็จะ ออกทีวีได้นะครับ
ครับจะพัตต์เบอร์ดี้ฮะพัตต์ on ไกลด้วย
ครับ on ไกลครับพัตเบอร์ดี้
on ไกล
on ไกลครับ
โอ้แสดงว่าถ้าพัตต์เบอร์ดี้
ครับ
พี่ยังเพื่อน
ปุ๊บเนี่ยกองเชียร์จะวิ่งเฮ้ไปที่หลุมเลยนะครับ
ขอให้โชคดีครับ
รับสารภาพบอก
ผมกับ กองเชียร์พี่เด่นเป็นกำลังใจให้ทั้งหมด
ครับผมครับผม
พี่เด่นครับผมขออนุญาตอยู่ใกล้ๆกองเชียร์พี่เด่นหน่อยเอายืนเลี้ยงกันแม่ยืนเลี้ยงกันแม่
ยินดีครับยินดีครับยินดี
คือ
ยินดีครับ
เขาคือสุดลูกโทษเนาะคือสุดลูกโทษ
ยืนเลี้ยงกันยืนเลี้ยงกัน
คือสุดลูกโทษ
เอาพาแล้วนะ
เอาธงใส่นะครับ
พาไหมน้อง
เอาธงใส่นะครับ
เอาพาสองแล้วพาสองพาสามแล้ว
ทีมผม3พาครับ
เอาละบาทเนี่ยเรากดดันแล้ว
โอ้กดดัน กดดันตรงไหน
เอาทีมผม3พานะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยายเบอร์ดี้นะเฮ้ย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 
เบอร์ดี้ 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 เป็นไงเป็นไงครับ
โอ้ ยสุดยอดครับนายสุดยอดแล้ว
ครับ Happy birthday.